มันหน่อยเลยนะครับมัน
คือตอนแรกคือไม่ได้ตั้งใจจะทำว่าวเนาะ คือจุดเริ่มต้นคือบ้านก็ทำนาอยู่ต่างจังหวัด พอดีมันช่วงฤดู ดำนาเขาจะมีการปักเบ็ดในทุ่งนาเนาะ ก็เอามาทำเบ็ดเพื่อคิดว่าจะเอาไปปักเบ็ดที่นาตัวเองแต่ทีนี้ไม้พอดีไม้มันเหลือ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวฤดูว่าวแบบเนี้ย ก็เลยมานั่งทำก็ความแบบความเคยสมัยเด็กๆเคยทำว่าว
คือโค้งไม้กาล้าน
ก็เรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆก็เลยมาทำว่าว
นี่ครับวิธี
ดูทีนี้มาติดผ้าติดอะไรไว้โชว์ที่หน้าร้าน บางทีลูกค้าเขามาทานข้าวที่ร้านเขาเห็น
ค่าโค้งมันคือเท่าไหร่พี่ 150หรอ
เขาบอกมีว่าวด้วย
150
จาก 100
เขาบอกเอ้ยอยากได้ลูกชายที่บ้านอยากได้ว่าวทำให้หน่อยได้ไหมคะ
เขาต้องไม่ไปหาซื้อเสื้อก็ยากเพราะว่าไม้มันหายากแล้ว
ก็เลยเอ้าได้รับปากเขาทำได้ก็ทำไป
ของร้านน้องสองห้องเอาไปจักตัว 50 บน
จับ
ตัวสองตัวแรกๆตัวสองตัวก่อน หนักเข้าเอ๊ะถ้ามันได้ทำแล้วก็ลองทำติดโชว์ไปที่หน้าร้าน ลูกค้าหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาก็จอดมาจอดซื้อจอดถามราคาว่าราคาเท่าไหร่คะราคาเอ๊ะที่นี่ราคามันถูกกว่าที่อื่น เพราะว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำเพื่อการค้าทำเพื่อเป็นงานอดิเรกตัวเองทั้งที่มีภารกิจคือช่วยแม่บ้านเขาทำเสิร์ฟอาหารมั่งทำนู่นทำนี่ช่วยแม่บ้านเขาเวลาว่างจริงๆก็มานั่งเหลา
ศรีสะเกษชลบุรี
พอสัก ปีผ่านไปปีที่สอง
สิแกงยังไงล่ะมันก็บ่ติดรถ
มีลูกค้ามาต่างจังหวัดมาต่างอำเภอเขาสนใจ
มีดบาดผมเย็บ6 เข็มมาเลยเด้อนี่
ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเขาจะสั่งทำเฉพาะโครงมันเนี่ย ได้ไหม ก็บอกได้จะเอากี่ตัวเขาบอกว่าเอ๊ะล็อตละ50 ถึง 60 ตัว ทำไหวไหม
มันคงไม่ไผบาดเลยกับกันมีด
ผมก็รับปากว่าเอ๊ะน่าจะไหวก็ลองทำ
มันเปิ้น <laughs> บ้านเฮาว่าเป็นเปิ้นเนาะ
ดูทีนี้เขาก็ ตามเวลานัดเขามาเอาไปเสร็จ
กูแก
เขาขายดีเขาแบบขอเพิ่มออเดอร์เนี่ยได้ไหม
เดี๋ยวเด้อฟังเพลงน้ำหน่อยดิ
เขาบอกรูปร่างรูปร่างรูปตัวว่าวอ่ะ
มีมีด เลย
มันสวยแล้วก็การเหลาประณีตเนาะ
อันนี้คืออัน
คือเราแบบว่ามีความเคยชิน
พยายามเฮ็ดเพราะว่าเขาก็มีเวลาพักผ่อนแน่นอนว่าเขานั่งโดนหลายก็บ่ได้ปวดขา
เราคิดว่างาน ละเอีย
อันนี้คือเสือก
ดขึ้นก็ทำให้เขาแต่ตอนนี้เขาก็มาสั่งอีก
อุปกรณ์การมัดมาจากยโสธรพุ่นน่ะไม้ไผ่รถคันนึง
จุฬาขนาด120 ถึง 130 เซนอีก70 ตัว นัดเขาไว้วันที่10เนี่ยต้องให้เสร็จ
อุปกรณ์
พร้อมสนูนะครับ70 ชุด ก็เลยต้องรีบทำนี่แหละครับความเริ่มต้นคือไม่ได้ตั้งใจจะทำว่าว
มีเชือกมี โอ้นั่งแล้วเนาะโอเค
ทีนี้ทำแล้ว มันพอมีรายได้ด้วยแล้วก็เป็นความ ชอบส่วนตัวของเราด้วยก็เลยทำไปเรื่อยๆครับ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาจะซื้อ บางคนถ้าต่างจังหวัดเขาก็เห็น ใน Facebook อ่ะเขาก็สั่งเฉพาะโครงใส่ท่อ PVC ไปส่งไว้ให้ท่อ PVC แบบนี้ฮะ เราแกะเอาเฉพาะโครงมัน โครงคือลักษณะว่าเรา mark จุดให้เขาว่า จะมัดยังไงขนาดไหนเราก็ mark มี marker ให้เขาเราก็ใส่ท่อส่งทางไปรษณีย์ส่งให้เขาก็มีครับส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือติดโชว์หน้าร้านเนี่ย พร้อมสนูเขาก็มาซื้อ ขายก็ขายตามแบบนี้ครับผม ราคาเริ่มต้นเฉพาะโครงเปล่าๆขนาด 160ถึง170 เซนก็ประมาณ 150ถึง200 บาท เฉพาะโครงเปล่านะครับ ถ้าติดผ้าให้เลือกสีผ้าได้ก็ประมาณตัวละ 350ถึง400 บาท ไม่รวมสนูสนูก็อีกราคาหนึ่งครับผม สนูขายก็เหมือนก็แล้วแต่ขนาดนี่ขนาด 120 เซนถึง 180 เซน ก็ราคาจะแตกต่างจาก 300ถึง500 บาท ถ้าสนใจต้องการจะสั่งซื้อก็ดูใน Facebook ของว่าวตาเมศนะครับว่าวตาเมศหรือโทรศัพท์ 0876595991 0874261491 ครับ ถ้าฝากถึงเยาวชนรุ่นหลังไว้ศึกษา มันก็มีส่วนนะฮะส่วนคืออนุรักษ์ไว้เป็นสิ่งที่ดีสุดในวัฒนธรรมของอีสานเรา นับวันที่จะหายากเลยนะครับ คนทำจะหายากมาก เพราะว่าบางทีเขาส่วนมากจะซื้อข้างทางข้างทางคือเป็นว่าวแบบ ไม่ได้เป็นมาตรฐาน คือว่าวเพื่อทำเล่นแค่ แป๊บประเดี๋ยวประดาวมันก็พัง แต่ทางว่าวเราเนี่ยสามารถเล่นได้ข้ามปี คือหนึ่งเป็นไม้ลานด้วยไม้ไผ่ด้วยไม้ไผ่แล้วก็แบบ เราสามารถ กันมอดคือสามารถกันมอดได้คือว่าข้ามปีเล่นได้ข้ามปีได้กันมอดด้วยการลนไฟดัดคือเครื่องนี้ครับผม